บรรยากาศ6 โมงแลงทางสวีเดนพี่น้อง รังนกจะอยู่ตรงนี้
Hej mamma.
เฮ้ยลูก โอ้ <laughs> พี่น้องเอ้ยคุณนะปลาลักกับเส้นขนมจีนเด้อจ้ะสวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนบ่มีหม่องไว้ <laughs> โอ้ยเนาะเด็กๆทานข้าวแล้วเด้อจ้าอ้ายกับน้องได้กินข้าวแล้วใส่จานเดียวนี่ล่ะฟาดลงไปปลาลักจานเดียวนะเต็ม <laughs> เต็มจานจานมันน้อยพี่น้องจานมันน้อยถ้าใส่เป็นถาดใส่เป็นถาดจะบ่ค่อยมีถาดงามพี่น้องมีแต่ถาดที่มันเป็นแบบลายๆมาเด้อจ้ะแซลมอนอยากแห้งอยากกินตำบักหุ่งมันมีบักหุ่งกินตำแครอทก็ได้ค่ะสารพัดตำก็อร่อยเหมือนเดิมหลังเลิกเรียนเหมือนเดิมเด้อจ้าเด็กๆทานข้าวแล้วเด็กๆทานอาหารฝรั่งส่วนแม่ก็อยากกินตำบักหุ่ง <laughs> แซ่บคักพี่น้อง แซ่บอร่อย <coughs> ทั้งแซ่บทั้งหิวพร้อมล่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บ ตำใส่พริกเขียว พริกเขียวสดพี่น้อง ช่วงนี้ไปรับลูกแล้วก็ <coughs> ถ้าบ่จำเป็นไปซื้อของหรือซื้อกับข้าวจั่งซี้อะก็จะพาลูกกลับบ้านเลย มันหนาวค่ะพี่น้องเริ่มหนาวเริ่มหนาวเริ่มเย็น ตอนแลงมานี่เย็นหนาว ว่าสิไปอีเกียก็บ่ทันได้ไปจักเทื่อ ต้องคอยพู้นล่ะยามลูกโรงเรียนปิดอิหยังซี้จั่งได้ไปพร้อมกันจั่งซี้นะ ไปคนเดียวมันก็บ่คือพี่น้อง ถ้าไปก็ต้องเอาลูกไปนำ ต้องเบิ่งก่อนว่าจะได้ไปดูของ เขาเรียกว่าหยังของใช้หรือว่าเป็นแบบผ้าห่มหรือว่าอาจจะเปลี่ยนหมอนอิหยังจั่งซี้ก็ค่อยว่ากัน ต้องให้เป็นวันหยุด พอวันหยุดที่ผ่านมาอิหยังจั่งซี้ เหมือนอั่น2-3อาทิตย์ที่แล้วจั่งซี้เด็กน้อยก็บ่สำบายจั่งซี้น่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ไปก็จั่งว่ากัน อาจจะเป็นยามเขาปิด คือจั่งแบบปิดชดเชยอิหยังจั่งซี้ก็ค่อยว่ากันค่ะพี่น้อง เพราะว่า เคยพูดกับลูกอยู่ว่า จะไปอีเกีย อีเกียนี่ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็เขาก็เรียกว่าอีเกียเนาะจ้ะเนาะ ปีนี้ยังบ่ทันได้ไปเลยอีเกีย อีเกีย แซ่บแท้เนาะปลาลักนี่ ใส่มือจ้ะพี่น้อง ชิ้นสุดท้าย <coughs> เสียดาย โอ้ย นำหาแต่กระดาษ อันนี้ก็เลย
Jag ska sitta ner.
อันนี้เด็กน้อยบ่ค่อยมักปลาลักนี่ กินได้อยู่แต่บ่ค่อยมัก มักปลานิล <laughs> ปลาฝรั่งละบ่มัก ฝรั่งละบ่มักปลาฝรั่งบัดนี้ โอ้ย พูดถึงฝรั่งน้อยสองคนนี่ บัดมักอันปลาไทยมักปลานิล ฝรั่งน้อยมักปลานิลยังวะ ดีแล้ว อันนี้ก็ปลานิลก็พุ้นละ วันหยุดก่อนจั่งสิได้ไปซื้อให้พี่น้อง มันต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่ง ไปรับลูกไปโรงเรียนก็ไปอีกทางหนึ่งแหมพี่น้อง นั่นแหละ ถ้าเดินอ้อมทั้งมื้อแล้วมันก็หนาว เพราะมันบ่คือตอนหน้าร้อนเด้ เดินได้เบิดมื้อเบิดเว็นน่ะพี่น้อง ฮอด 3-4 ทุ่มก็ยังสว่างซี้ เดี๋ยวนี้ทุ่ม 1 ทุ่ม 1 ทุ่ม บางทีก็ทุ่ม แบบทุ่มประมาณนิดๆ จั่งซี้ก็มืดแล้ว มันก็แล้วแต่วัน บางวันก็ 2 ทุ่มก็จั่งมืดจั่งซี้นะ ป๊าด หมดอีหลีพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดจั่งเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย